สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ถึงแม้ดัชนีจะพยายามทรงตัวอยู่บนแนวรับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ แต่ว่าช่วงท้ายถือว่าปิดไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่า มีสัญญาณขายเกิดขึ้นจาก Modified Stochastic ในกราฟ หกสิบ นาที ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี เองเนี่ยก็ปรับให้ค่าลบลงอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เลยมีความเสี่ยงทางลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหลุดแนวรับระยะสั้นที่ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ที่ให้ไว้เนี่ยคิดว่าถอยตั้งหลักและรอสัญญาณอีกครั้งในบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะคะ ส่วนถ้าดีดตัวขึ้นไปเนี่ยเราปรับแนวต้านลงมานะคะ เหลือแค่ประมาณ หนึ่งห้าแปดสอง ถึง หนึ่งห้าแปดหก จุดค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว TISCO นะคะ TISCO ก็ถือว่าครั้งนี้ก็ออกตัวแรงนะคะ หลังจากที่ลงมาพักตัวและทำฐานอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะ แล้วก็ถ้าดูย้อนกลับไปลึกๆเลยจะเห็นว่าเทรนด์ยังคงเป็น up trend ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ รอบนี้ก็เลยเป็นการเดินหน้าที่เหมือนกับเดินหน้าตามแนวโน้มหลักนะคะ แบบมีพร้อมทั้งสัญญาณหนุนจากเครื่องมือและ volume นะคะ มีโอกาสจะไปได้ที่แนวต้าน หกสิบเจ็ด กับ หกสิบเก้า บาท รับที่ หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ cut loss ที่ หกสิบสาม บาทค่ะ JMART ก็ใช้ได้เลยนะคะ เมื่อวานเดินหน้าขึ้นอย่างแข็งแรง ปิดที่ high ของวันนะคะ มีสัญญาณหนุนจากตัว Modified Stochastic ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยปรับค่าขึ้นนะคะ เหมือนกับเตรียมจะส่งสัญญาณซื้อก่อนที่จะลงมาถึง Zero Line ด้วยซ้ำนะคะ ถือว่าแนวโน้มดีนะคะ มีโอกาสเวียงขึ้นไปทดสอบแถวๆแนวต้านเดิมที่ สิบห้าจุดสาม ถึง สิบห้าจุดหก นะคะ รับ สิบสี่จุดสี่ cut loss สิบสี่จุดสอง ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น BRR นะคะ BRR จะมีสัญญาณหนุนจาก Modified Stochastic นะคะ เป็นการให้สัญญาณซื้อแล้วก็เป็นการวกตัวออกจากเขต Oversold นะคะ ปริ่มๆนะคะ เริ่มขึ้นมาบ่งบอกว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ ราคาสมควรที่จะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง โดยมีแนวต้านแรกที่ สิบหกบาทห้าสิบ ถัดไป สิบเจ็ด บาท รับที่ สิบห้าจุดเก้า Cut Loss ที่ สิบห้าจุดหก ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ